สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันนะครับกับในช่องของพูดจาภาษานักขายนะครับ กับรายการ Breakthrough Sales Team นะครับกับผมบอลลี่นะครับ อ่าสำหรับในตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของการขาย เพราะว่าการขายนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าเราจะมีหน้าที่ในแค่ของการขายของแค่อย่างเดียว แต่วันนี้การขายก็คือเรากำลังจะต้องเอ่อเรียกว่าสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ซึ่งลูกค้าเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีความต้องการในหลากหลายเนาะขึ้นชื่อว่ามนุษย์ที่ชื่อลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะมีความต้องการแตกต่างกันนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ยเราก็สามารถรับมือได้ง่าย บางอย่างอาจจะรับมือได้ยากนะครับเนี่ยนี้ก็จะมีลองให้ดูตัวอย่างครับสำหรับในตอนนี้ก็คือ ถ้าวันนี้ลูกค้าเกิดมีความต้องการบางอย่างที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะถ้าเกิดตามใจลูกค้ามากเกินไป เราก็อาจจะส่งผลเสียหายได้เนาะต่อการขายรวมถึงการจัดการต่างๆนะครับสำหรับในตอนนี้ก็จะมาลองพูดคุยกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าวันนี้ลูกค้าเนี่ยเขามีความต้องการ แล้วบางทีมันคือเรียกว่าอะไรนะเกินในส่วนของนโยบายไปเนี่ยเราจะรับมือและจัดการยังไงได้บ้างนะครับเนาะเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างตรงนี้กันแต่ละผมเนี่ยอันเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นการรับมือข้อร้องเรียนหรือความต้องการของลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะต้องการอะไรต่างๆนานามันจะมีวิธีการรับมือ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเชียร์ว่าทุกครั้งที่เราจะต้องรับมือลูกค้าครับเราจะต้องใช้หลักการหนึ่งที่ชื่อว่า BATNA BATNA นะครับ BATNA ก็คือ B A T N A BATNA นะครับเนาะมันก็คือ best alternative เนาะ non agreement ก็คือมีทางเลือกเสมอในกรณีที่ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ในทางเลือกแรกนะครับอันนี้จะเป็นหลักการที่มักจะใช้กันในในส่วนใหญ่เลยในการเจรจาต่อรอง หรือว่าในการที่เราจะต้องการที่ฝ่ายหนึ่งเนี่ย ยอมรับข้อเสนอหรือข้อเงื่อนไขของเรานะครับเนาะเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันว่าแล้ว BATNA เนี่ยมันใช้ยังไงได้บ้าง อย่างเช่น ผมขอลองยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นเคสเนี้ยที่ เจอมาเนาะอย่างเช่นเราจำเป็นจะต้องมีการออกออเดอร์ส่งของให้ลูกค้านะครับออกออเดอร์ส่งของให้ลูกค้า แล้วปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยสั่งมาน้อยกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำนะน้อยกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับก็คือถ้าต่ำกว่านี้บริษัทเราไม่ส่ง แต่ลูกค้าก็จะบอกว่าโอ้แต่ช่วยพี่หน่อยเถอะเนาะอันนี้ช่วยส่งให้หน่อยเพราะว่าพี่จำเป็นจะต้องใช้นะครับอันนี้คราวนี้หลายๆคนก็จะเจอนะว่าเฮ้ยฝ่ายขายบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไงดีถ้าไม่ตามใจลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าจะไม่โอเครอบหน้าอาจจะไม่สั่งซื้อ หรือบางทีอาจจะทำให้ลูกค้าเจ้านี้หลุดไปเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันครับว่าอย่างในเคสนี้เราสามารถทำไงได้บ้าง สิ่งที่อยากเชียร์เลยก็คือ เราควรจะต้องมีเรื่องของเอ่อเรียกว่าเป็นทางออกเนาะเป็นทางออกรอเอาไว้เลยนะครับเชียร์ว่าอย่างน้อยเนี่ยสักประมาณสักสามตัวเลือกนะครับสักสามตัวเลือกก็คือ วันนี้ไม่มีใครที่จะรู้สึกดีเนาะเวลาที่ถูกปฏิเสธ หรือบางทีเนี่ยเราไม่เราไม่ค่อยโอเคหรอกกับการที่เราไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีสิทธิ์แบบได้หาทางออกอะไรเนาะลองสังเกตดูเวลาเราไปเป็นลูกค้าก็เหมือนกัน เวลาเราเป็นลูกค้าเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่ค่อยโอเคเลยกับสิ่งที่เราได้รับ และเราก็คอมเมนต์เนาะ complain ไปที่พนักงาน ปรากฏว่าพนักงานเขาก็อาจจะยื่นข้อเสนอมาแค่ตัวเลือกเดียวนะครับกลายเป็นว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันมันมีทางอื่นอีกไหมมันมีวิธีแก้ไขอย่างอื่นอีกไหมนะครับแล้วบางครั้งต่อให้ทางเลือกนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะพอคุ้มค่าบ้าง แต่เราก็จะไม่รู้สึกพึงพอใจอยู่ดี เพราะงั้นในหลักการของการที่เราจะทำให้การรับมือลูกค้าความต้องการลูกค้าเนี่ยมันเกิดความพึงพอใจก็คือเราก็จะต้องมาเตรียมในส่วนของเอ่อทางออกทางเลือกอื่นๆเนี่ยรอเอาไว้เนาะอย่างน้อยเนี่ยเชียร์ว่าประมาณสักสามทางเลือกเสมอนะครับเนาะสักสามทางเลือกเสมอนะอันนี้คือเรียกว่าขั้นต่ำแต่ถ้าใครมีทางเลือกได้มากกว่านั้น อันนี้เชียร์มากๆเลยครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการความต้องการของลูกค้าได้ง่ายขึ้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะอย่างตัวอย่างอันเนี้ยก็คือจะมีอยู่บริษัทหนึ่งที่ผมเข้าไปแล้วก็เจอว่าเอ้ยมันมีปัญหาว่าแบบลูกค้าชอบมาอ้อน ลูกค้าชอบมาอ้อนคือคือง่ายๆลูกค้าไม่ได้วางแผนล่วงหน้า หรือเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ แล้วก็จำเป็นต้องต้องใช้ของ ปรากฏว่าสั่งของมาเนี่ยน้อยกว่าขั้นต่ำที่บริษัทจะส่งได้นะครับ ซึ่งเราก็เลยต้องมีการเตรียมแผนให้ฝ่ายขายของเราเนี่ยค่อยๆไล่ step ไล่ step โดยที่ไล่ step จากสิ่งที่บริษัทเนี่ยจะสูญเสียหรือเสียหายเนี่ยน้อยที่สุดไปจนถึงตัวที่เรียกว่าอาจจะสูญเสียมากที่สุดเนาะแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างอันเนี้ยถ้าลูกค้าสั่งมาน้อยปุ๊บแล้วนโยบายเราคือขั้นต่ำกว่านี้เราไม่ได้ส่ง อย่างอันแรกที่เราสามารถทำได้เลยก็คือให้ลูกค้าเนี่ยมารับเองเนาะอย่างแรกให้ลูกค้าเนี่ยเขามารับเองเลยมารับด้วยตัวเองแล้วก็เราจะได้แบบให้ราคาปกติไม่ต้องมานั่งบวกเพิ่มนู่นนี่นั่นนะครับเนาะคือบอกลูกค้าเลยว่างั้นอย่างอย่างนี้กรณีนี้เราไม่ได้เราไม่ได้ส่งเนาะเพราะงั้นลูกค้าสะดวกไหมมารับเอง ลูกค้าอย่างน้อยก็จะได้สบายใจในการที่ไปบริหารค่าใช้จ่ายของเขา เพราะอย่างน้อยเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนเลือกและเขาก็เห็นต้นทุนที่แท้จริงในการที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายนะครับเนาะนี่คือตัวเลือกแรก ซึ่งอันเนี้ยตัวเลือกนี้สวยสุดเพราะอะไร เพราะว่าบริษัทเองก็ไม่มีต้นทุนอื่นๆเพิ่ม ก็คือมีการจัดเตรียมออเดอร์ มีการผลิต หรือมีการแพ็คอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็สามารถที่จะเอาวางไว้ที่สต็อกของบริษัทรอลูกค้ามารับได้เลยนะแปลว่าบริษัทไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม อันนี้เรียกว่าเสียหายน้อยที่สุด นี่คือตัวเลือกแรกที่เราต้องการให้ลูกค้าเลือก ซึ่งก็มีโอกาสครับที่ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าอ่ะโอเคฉันรีบงั้นฉันมารับก็ได้ แต่ก็อาจจะมีอีกครับลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่สะดวกอ่ะก็คือบริษัทไม่มีรถไปรับหรอกคุณช่วยส่งมาให้หน่อยเลยได้ไหมนะครับเนาะเพราะงั้นถ้าลูกค้ายืนการว่าไม่มารับแน่นอนอ่ะไม่เป็นไรลูกค้าครับถ้างั้นเรามีตัวเลือกที่สองเนาะงั้นคุณลูกค้าช่วยรบกวนเพิ่มจำนวนออเดอร์ให้หน่อยได้ไหมครับอ่าก็ง่ายๆเลยบอกไปตามตรงเลยว่าคุณลูกค้าพอจะมีออเดอร์อื่นอีกไหมพอจะมีไซส์อื่นไหมพอจะมีรุ่นอื่นไหมพอจะมีสินค้าตัวอื่นไหม รวมๆกันเนี่ยให้มันถัวเนี่ยแล้วมันพอที่จะถึงเกณฑ์ขั้นต่ำอ่าคราวนี้แล้วก็เราก็จะได้ส่งได้ตามปกตินะครับซึ่งอันนี้มันก็จะเกิดความเสียหายกับบริษัทน้อยเช่นกันหรือก็คือง่ายๆคือคือถ้าถึงเกณฑ์ขั้นต่ำบริษัทก็ไม่ได้เสียอะไรเนาะเพียงแต่อยู่ที่ว่าสินค้าที่เขาเอามาสั่งนั้นน่ะตัวนั้นกำไรมากกำไรน้อยซึ่งอันนั้นอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นมากแล้วแต่อย่างน้อยคราวนี้ก็จะเริ่มเป็นทางเลือกที่สองแล้วก็คือลองวางแผนกับลูกค้าดูเนาะอาจจะมีการเอา forecast มาหรือเอาประวัติในเรื่องของการสั่งซื้อของลูกค้ามาแล้วก็มาบอกลูกค้าเลยว่าคุณลูกค้าจริงๆของคุณลูกค้าเนี่ยที่เคยใช้บริการกับเราเนี่ยมันมีสินค้ารายการอื่นด้วยนะรายการนี้รายการนี้รายการนี้เนาะแล้วก็เชียร์ว่าเออถ้าคุณลูกค้าไหนๆก็จะต้องสั่งแล้วรอบนี้ในเมื่อมันขั้นต่ำมันไม่พอเนี่ยงั้นคุณลูกค้าเอารับของตัวนี้ไปได้เลยไหมบางทีอาจจะเป็นของที่เขาเนี่ยอาจจะ plan ไว้สั่งไว้เดือนหน้าแต่พอเราคุยกับเราวันนี้แล้วมันจำเป็นจะต้องสั่งเราก็อาจจะสามารถบอกลูกค้าได้ว่างั้นช่วยรับออเดอร์ที่บอกว่าจะสั่งเดือนหน้าเนี่ยไปในรอบนี้เลยได้ไหมมันก็จะได้พ้นเกณฑ์ขั้นต่ำที่จะไปส่งซึ่งถ้าลูกค้าตกลงเลือกเคสนี้ก็แน่นอนครับก็จะทำให้บริษัทเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรแน่นอนแต่แน่นอนสำหรับฝ่ายขายก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเก็บออเดอร์นี้ไว้เปิดเดือนหน้านะอ่าอาจจะยังแบบโอ้ไม่อยากจะให้ลูกค้าปล่อยออกมาก่อนเลยอะไรอย่างอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้เนาะเนาะแต่อย่างน้อยสำหรับในมุมบริษัทแล้วก็คือไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะงั้นนี่ก็เป็นตัวเลือกที่สองที่ค่อนข้างเรียกว่าปลอดภัยนะครับสมมุติลูกค้าแบบมีครับคือผมก็ไม่รู้จะสั่งอะไรแล้วตอนนี้ผมต้องการใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยจริงๆเราก็อาจจะต้องมีทางเลือกถัดมาเนาะเป็นตัวเลือกที่สามนะครับตัวเลือกที่สามก็คือขออนุญาตบวกค่าขนส่งขออนุญาตบวกค่าขนส่งนะครับซึ่งเคสนี้ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยลูกค้าเขาไม่จ่ายหรอกทำไมลูกค้าเขาจะต้องมาจ่ายซึ่งแน่นอนอันนี้ผมเห็นด้วยเนาะถ้าเกิดว่าสินค้าเราเหมือนเหมือนกับคนอื่นเหมือนกับคู่แข่งเหมือนกับชาวบ้านเขาก็ไม่อยากจะจ่ายอยู่แล้วไม่รู้จะจ่ายทำไมเหมือนทุกวันนี้ถ้าใครที่สั่งของกินสั่งอะไรเนี่ยผ่าน Shopee Lazada เนี่ยมาโดนชาร์จเพิ่มนู่นนี่นั่นเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่รู้สึก happy ด้วยเช่นกันนะครับเนาะเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งครับที่เราสามารถเริ่มยื่นข้อเสนอได้แล้วว่าถ้าคุณลูกค้าต้องการตัวนี้ต้องใช้จริงๆแต่ลูกค้าสั่งไม่ถึงไม่เป็นไรแทนที่จะสั่งของเพิ่มอีกเป็นหลักหมื่นถ้างั้นผมขอคิดค่าขนส่งเพิ่มละกันมันอาจจะเป็นหลักร้อยหรือหลักพันอย่างเงี้ยอย่างน้อยลูกค้าก็ยังพอที่จะแบบไม่ต้องใช้ต้นทุนที่มันสูงมากเกินไปเนาะในการสั่งออเดอร์นี้ก็ได้นะครับเนาะเพราะงั้นอันที่สามเนาะก็จะเริ่มเป็นทางเลือกถัดมาแล้วก็คือเอองั้นขอบวกค่าขนส่งเข้าไป เนาะแต่บางคนก็เข้าใจเนาะบางทีพอบวกค่าขนส่งลูกค้าก็ไม่อยากสั่งลูกค้าก็รู้สึกว่าโอ้โหถ้าจะต้องโดนค่าขนส่งงั้นฉันไปสั่งคู่แข่งเธอละกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งอันนี้คือมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่ลูกค้าจะรู้สึกว่าแบบไม่อยากจ่ายอะยังไงก็ไม่ยอมจ่ายเพราะฉะนั้นครับพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บถ้าลูกค้าไม่อยากจะจ่ายไม่อยากเสียตังค์เพิ่มนู่นนี่นั่นด้วยงบจำกัดแล้วคราวนี้เราจะต้องเริ่ม ไปสู่ในกระบวนการต่อไปละกระบวนการต่อไปคือแทนที่จะให้ลูกค้ารู้สึกว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอย่างน้อยงั้นก็เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้ารู้สึกว่าจะต้องมีกระบวนการเพิ่มละกัน กระบวนการเพิ่มเราอาจจะมีทางเลือกที่สี่ครับก็คืออย่างนั้นถ้าไม่อยากจ่ายเพิ่มเนาะงั้นขออนุญาตให้รอรอบส่งรอรอบส่งอ่าเนาะเพราะงั้นก็คือลูกค้าไม่อยากจ่ายตังค์เพิ่มไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายโอเคงั้นไม่เป็นไรเอางี้ไหมงั้นเดี๋ยวรอตอนที่บริษัทเราเนี่ยมีสินค้าที่ส่งไปในโซนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพ่วงติดไปด้วยแต่อาจจะกำหนดวันเป๊ะๆอย่างที่ลูกค้าต้องการไม่ได้เนาะเช่นลูกค้าบอกว่าสามวันของต้องถึงงั้นลูกค้า save ตรงนี้ไปเลยมีดีไหมแล้วก็มารอรอบส่งตรงนี้อย่างน้อยกลายอาจจะกลายเป็นห้าวันถึงหกวันถึงแต่อย่างน้อยลูกค้าก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเพราะบางครั้งครับการที่เขาจะต้องไปของงบประมาณเพิ่มบางครั้งอาจจะยากกว่าการรอคอยสู้ยอมรอของก่อนดีกว่าไปบอกหัวหน้าไปบอกเจ้านายว่าของจะมาถึงช้าหน่อยจะอ้างอะไรก็ได้อาจจะมาบอกว่าอ้างว่าเราผลิตช้าหรืออะไรก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยมันจะเริ่มเจรจากันง่ายขึ้นมันจะเริ่มมีการต่อรองกันง่ายขึ้นนะครับเนาะเขาเองก็ไปบอกหัวหน้าง่ายขึ้นเราเองก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะมีความเสียหายน้อยลงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสามารถรอให้ไปส่งของพร้อมออเดอร์อื่นๆได้เนี่ยสำหรับบริษัทเองก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากนักนะครับเนาะก็ถือว่าก็ยังพอที่จะ win-win ได้ก็แค่อ่ะทำให้อาจจะไม่สามารถที่จะขนสินค้าอื่นยกเว้นว่าพอไปถึงตอนนั้นเสร็จบริษัทก็มีปัญหาเหมือนกันคือรถเต็มไปหมดเลยเนาะแล้วก็ไม่สามารถส่งออเดอร์อื่นๆได้อะไรอย่างเงี้ยก็แน่นอนแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังดีกว่าการที่แบบจะต้องไปส่งให้ลูกค้าฟรีๆนะครับเนาะเพราะงั้นเนี่ยอาจจะมีทางเลือกถัดมาเช่นรอรอบส่งเนาะนะครับอ่าอันนี้ก็คือแนวทางในเรื่องของการจัดการปัญหากรณีที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะได้ของด่วนแต่ดันสั่งน้อยด้วยแล้วเราก็นโยบายบริษัทคือไม่ไปส่งให้เราอาจสามารถที่จะมีทางเลือกอย่างนี้ได้นะครับเนาะลองสังเกตดูเนาะถ้าเราบอกว่างั้นทางมีแค่อย่างเดียวเลยครับคือพี่ต้องมารับเองครับคุณลูกค้าต้องมารับเองนะครับลูกค้าก็อาจจะไม่ happy หรือพี่ครับพี่ต้องเพิ่มออเดอร์อีกนะครับไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะส่งฟรีได้อย่างเงี้ยอ้าวลูกค้าก็อาจจะไม่ happy ด้วยเช่นกันนะถ้าคือถ้ามันมีทางเลือกน้อยเกินไปบางทีลูกค้าก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีอาจจะไม่พึงพอใจอันนี้สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้และผมเชียร์มากครับเพราะเนื่องจากว่าอันนี้เป็นช่องของพูดจาภาษานักขายเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งคนที่จะมีบทบาทสำคัญมากๆที่จะรักษาความพึงพอใจของลูกค้าไว้ได้ครับนั่นคือตัวของนักขายเองคือทุกคนที่เป็นนักขายเพราะฉะนั้นบางครั้งครับสุดท้ายและลูกค้าเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมก็อาจจะมีตัวเลือกที่ห้าเกิดขึ้นมาได้ครับก็คือเดี๋ยวเซลล์ไปส่งเองครับอ่าอาจจะเกิดตัวเลือกนี้ขึ้นมาก็ได้เนาะซึ่งอันเนี้ยสำหรับบริษัทเองก็ถือว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ถ้าฝ่ายขายยอมที่จะเอาของขึ้นรถแล้วไปส่งให้ อย่างน้อยก็ถือว่าได้ไปทำงาน แล้วก็ได้ไปสร้างปฏิสัมพันธ์ รวมถึงสามารถที่จะไปเหมือนแบบเหมือนสร้างบุญคุณกันไกลๆกับลูกค้าทำให้ลูกค้ารู้สึกเกรงใจในรอบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับตอนสมัยผมเป็นเซลล์เนี่ยผมก็เคยมีเนาะที่แบบว่าลูกค้าอยากได้ของด่วนแล้วกลายเป็นของแบบเป็นปูนอ่ะเป็นปูนสามกระสอบแล้วผมจำได้เลยสมัยผมเป็นเซลล์ใหม่ๆเนี่ยผมขับรถแบบไม่ใช่รถกระบะด้วยนะเป็นรถ Vios อย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าเอาไปส่งเองโอ้โหผมบอกเลยนะพอทำข้อห้าปุ๊บเนี่ยลูกค้า love มากลูกค้าแบบรักสนิทใจเลยอ่ะคือตอนหลังจนกลายเป็นลูกค้าทำอะไรก็เริ่มเกรงใจเรามากขึ้นนะครับเนาะเพราะงั้นอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับในการที่เราจะรับมือความต้องการของลูกค้ากรณีที่ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการบางอย่างที่มันเกินละมันเกินเขตของนโยบายของบริษัทไปแล้วมีโอกาสสร้างความเสียหายและบางครั้งผู้บริหารเราหรือเจ้านายเราอาจจะไม่อนุมัติอันนี้ผมเชียร์มากเนาะคือใช้หลักการ BATNA เข้ามาใช้เสมอคือเตรียมตัวเลือกเตรียมทางออกรอไว้เลยอย่างน้อยค่อยๆไล่ทีละ step ทีละ step ทีละ step ไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะยื้อไว้ใน step ที่เราอยากให้มันจบให้ได้สวยที่สุดนะครับเนาะแต่อย่างน้อยครับการมีตัวเลือกมากพอเนี่ยจะทำให้ลูกค้ารู้เลยว่าโอ้โหเราทำการบ้านมาเพื่อเขามากเหลือเกินเนาะแล้วสุดท้ายเนี่ยพอมันจบในแต่ละ step ก็สามารถที่จะผ่อนปลนในเคสนั้นไปได้แบบเรียกว่าไม่บอบช้ำกันสักฝ่ายนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่อยากจะให้มาดูในตอนนี้เนาะว่านี่คือตัวอย่างวิธีการรับมือความต้องการของลูกค้าที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับการขายของทุกท่านแล้วก็จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเก็บรักษาลูกค้าเอาไว้และแน่นอนครับยิ่งทำแบบนี้ได้ดีเนาะเราจะกลายเป็น Top of Mind ในใจลูกค้าด้วยนะครับก็ลองฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงมีเคสอื่นๆจะเอามาแชร์ในตอนต่อไปนะครับตอนนี้ก็สวัสดีครับ